นี่ครับลักษณะของดินก็ มันก็มีผสมทั้งหินทั้งดินทั้งทราย นี่ครับ ไถเตรียมไว้เบิดแล้วรอแต่คนมาปลูกอย่างเดียว คือเฮาบ่ได้ปลูกเองนะครับเพราะว่า บ่รู้วิธีขั้นตอนการปลูกเพราะเฮาบ่แม่นเกษตรกรที่แบบว่า ที่เคยเฮ็ดมาก่อนว่าสิปลูกยางปลูกแบบใด ก็เลย อาศัยคนปลูกครับมาปลูกให้ครับ คนเพาะเบี้ยเพาะกล้ามาปลูกให้เทื่อเดียวเลย รถไถก็กำลังไถจนๆอยู่นี่ละ จวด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 ไปครับ เออนี่ก็เหลือแถวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ที่ตรงนี้มันเป็นที่ รูปเกือกม้าครับ ลักแดนน่าสิอยู่นี่ ตะม้อยนี่ ตอนนี้สิลงเป็นยางพาราทั้งหมดนะครับ กาค่อยติดตามเบิ่งเรื่อยๆครับเพราะว่า จะต้องทดลองทุกอย่างนะครับหม่องใดเหมาะกับหม่องใดก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปตาม ที่เราต้องการ สภาวะความต้องการของครอบครัวและตัวเราเองนำครับสำหรับมื้อนี้ก็ อี พี สองของการเตรียมนาดินนะครับเพื่อที่สิ เอาไว้ปลูกยางพารา ทั้งหมดประมาณเกือบสิบไร่ แปดร้อยต้นนะครับ แล้วสิพาไปชมสวนตอนกำลังที่ ไถอยู่ตอนนี้นะครับไถผานที่สองแล้วคือตอนแรกลงผานหาบัดนี้ลงผานเอ้ยตอนแรกลงผานสาม บัดนี้ลงผานหา แล้วก็สิให้เขาเจ้ามาปั่น ปั่นเนี่ยมันตายเบิดเลยบัดนี้หญ้า แล้วก็จังสิรอฝน พอรอฝนน้ำซุ่มแล้วเพิ่นสิมาตีอัน ตีเส้นนะครับตีบล็อกให้นะครับ นี่ครับอยู่ข้างหลังนี่กำลังไถเรียบร้อยแล้วครับสำหรับมื้อนี้ก็ก็สิมาปลูกยางพารานะครับสำหรับเฮาได้เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้ว อ่าขั้นตอนการปลูกยางเดี๋ยวสิให้พี่เพิ่นนำเสนอนะครับเจ้าของยางพันยางสามเก้าศูนย์สี่นะครับ
ห่างแดนติ๊กเอา สองเมตร คอนคอนบอลมาฝอย
จากที่จากที่ท่านผู้ชมได้ติดตามการเบิ่งพันยางนะครับ
เละ
RRIT สามเก้าศูนย์สี่นะพี่เนาะ
ครับ
อ่าหลังจากนั้น ตอนนี้เป็นพระเอกในเรื่องไปแล้วนะครับทั้งเป็น ได้รับใบอนุญาตจากการวิจัยพันยางนี้มาแล้วก็ติดตาทั้งหมดจนกระทั่งปลูก ทุกวันนี้ ต้นกล้าไม่พอ
ไม่พอจำหน่าย
อืม
อันนี้ปลูก budding budding ตาเขียว อาร์ ที สามเก้าศูนย์สี่ ห่างแดนสองเมตรเข้ามาก่อน เข้าเข้าเท่ากับฝั่งโน้นนะพื้นที่จะได้ เออเอา หลายไปหลาย
อันนี้วัดวัดระยะสองเมตรครับจากที่ของเงิน ผู้อื่น
เอาต่อเส้นหลัก สายเมน
ช่วงปักหลักก็สิใช้เวลานิดนึงเพราะว่าตอนนี้เขาสิเฮ็ดระยะอยู่ที่ห้าเมตรคูณสามเมตรนะครับที่พื้นที่หน่อยเขาก็ต้องเว้นระยะ
เรา
ที่นิดนึง
เรามาชิดฝั่งนี้ของบอยก็มาชิดฝั่งนี้ ติ๊กเอาเลื่อยวางไว้ติ๊กไปยกตรงกลางให้เขา อืม
สำหรับทีมงานก็ขยันขันแข็งครับมาจากหนองวัวซอบ้านหมากหญ้าเฮานี่เองครับ
ทำทำให้ตึง
ไม่ไกล
บอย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 พอลุงลุงเดินบีบเข้าไปอีก ติ๊กปล่อยปล่อยเชือก ลุงบีบเข้าไปขวามือลุงอีก เข้าเข้าไปอีกไอ้เหลืออยู่ขอบสระประมาณเจ็ดสิบเซนหรือเมตรหนึ่งนี่แหละไม่เกิน
นะครับทุกอย่างต้องมีมาตรฐานในการปลูกเด้บ่แม่นว่าปลูกถิ่มปลูกทุ่มนะครับปลูกแล้วต้องได้ผลครับ
อีก เข้าไปอีกลุงเข้าไปอีก เอาลุงลุงตอกก่อนเลยมีค้อนไหม เออ ตอกเลย
นี่ครับสังเกตว่าเราจะต้องเว้นระยะห่าง นะครับระหว่างที
อยู่อยู่ตรงกลางบีบไปให้ให้ให้มันท้องแถว
นะครับที่เฮากับทีของคนอื่นนะครับก็ประมาณสองเมตร เพื่ออย่างที่เพื่อหนึ่งต้นใหญ่แล้วก็รถสัญจรไปมาได้ สะดวกครับ ติดตามไปเรื่อยครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการทำคลิปนี้ต้องตัดต่อไปหลายเติบ น่าจะใช้เวลาในการปลูกประมาณ สามถึงสี่ มื้อห้ามื้อ นะครับปลูกหลักตอกหลักไว้ อันนี้ก็จะได้
เออไอ้บอยไปติ๊กไปเอาไม้ไม้ห้ามาทีนี้
อันนี้เป็นศักดิ์ทำอะไรนะครับ
อ๋อตัวนี้หาหาแนวในการปลูกครับห้าคูณสาม หาแนวในการปลูก มันจะมีสายสายเมนสายหลักก็คือ สายหลักมันมันตัวนี้แหละจะทำให้ตรงกันหมดทุกแถว
เหมือนดิ่งทำบ้านเนี่ยเนาะ
ครับ
อ่าเสาก็เป็นเสาไม้หาง่ายนะครับจาก ไม้ไผ่บ้านเรานี่แหละครับมีที่ไหนเอาที่นั่น
ไม้ไผ่ไม้ไม้เพกอะไรพวกนี้แหละครับ
อ่าไม้ไผ่ไม้เพก
ติ๊กไปเอาไม้ อะ
สิ่งสำคัญเราต้องปรับปรับก่อนว่าให้มันตั้งได้ฉากก่อนเนาะในมุมหนึ่งกัน
ครับมันพอปักเสร็จแล้วยางไม่ว่าจะมองไปทางทิศทางไหนมันจะเป็นแถวหมดครับ
ก็นี่แหละครับคือถ้าปลูกเองถามว่าปลูกได้บ่ปลูกได้แต่ว่า ถ้าเบิ่งลักษณะการปลูกแล้วทีมงานก็ มีพอสมควรหนึ่งสองสาม ครับสี่ห้าถึงห้าคนนะครับในการปลูก
ไปอีกไปอีก
คือต้องใส่ระยะเวลาในการตั้ง
ปล่อยปล่อยปล่อยให้ปล่อยของให้ปล่อยไว้
ตั้งหลักให้มันเกิดความสวยงามแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับ
สุดนู่นเลยปล่อยไม้
ก็ต้องมีแรงงานถ้ามันปลูกเองก็ มันมันก็จะบ่มีความสวยงามอะความตรงมันก็สิบ่มีครับคือคือเฮาบ่รู้วิธีการเนาะก็เลยต้องต้องใช้วิธีการจ้างจ้างทีมงานครับเพราะว่าเขาเจ้ามีความรู้ปลูกบ่อย
ปล่อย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 ไปเยอะๆแนวห้าคูณสาม
วิจัยมาแล้วว่าต้องทำอย่างนี้นะครับ
ห้าคูณสามไร่หนึ่งก็ประมาณร้อยห้าต้นครับ เรามาปลูกบัดดิ้งตาเขียว ไอ ที สามเก้าศูนย์ สี่ ประกันตายให้ลูกค้าพร้อมครับ ก็
แปลงแปลงนี้เป็นกรณีพิเศษใช่ไหม
อ๋อแปลงนี้เป็นกรณีพิเศษครับ
<laughs> อ๋อท่านผู้ชมท่านผู้ชมรออยู่
อ่าซ่อมซ่อมซ่อมให้ซ่อมให้ตลอดครับอันนี้เป็นแปลงตัวอย่างครับ
อืม
เป็นยางสี่ถึงหกปีกรีดนะครับอืมบัดดิ้งตาเขียวมันจะดีกว่า ตาเขียวจำถุงระบบรากแข็งแรงกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ตาเขียวจำถุงระบบรากจะน้อยถ้าปลูกตาเขียวจำถุง อาร์ ที สามเก้าศูนย์ สี่ ต้องเป็นยางสองฉัดถึงจะได้คุณภาพถ้าเป็น budding ไม่จำเป็นต้องสองฉัด ตาเขียวก็ปลูกได้หนึ่งฉัดก็ปลูกได้แต่ย้ายเกินสองฉัด ถ้าเป็น budding นะครับถ้าสามฉัดแล้วระบบรากมันจะขยายช้า
ปักปักไว้ยังไงครับปักกี่เมตรอะไรยังไงครับวิธีการปลูก
อ๋ออันอันอันนี้ระหว่างแถวนะครับระหว่างแถวระหว่างแถวเก้าใบนี้ก็ประมาณห้าเมตรครับ
อ่าห้าเมตร
เอ่อประมาณห้าเมตรครับห้าห้าเก้านะครับแล้วระหว่างต้นก็สามสามเก้าครับ ก็ประมาณสามเมตรครับ
สามเมตรสามเมตรคูณห้าเมตร
สามเมตรคูณห้าเมตรเนื้อที่ไร่หนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าต้นครับ
อืมหนึ่งไร่
สามห้าสิบห้า
หนึ่งไร่ร้อยห้าต้น
ครับสามห้าสิบห้าหารด้วยหนึ่งพันหกร้อยตารางเมตรก็จะออกมาประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าต้นครับ
หนึ่งร้อยห้าต้น
ครับถ้าหกสามก็หกสามสิบแปด หารด้วยหนึ่งพันหกร้อยเหมือนกันครับต่อไร่จะออกมาไร่หนึ่งประมาณ แปดสิบแปดจุดแปดแปด ครับ ถ้าเป็นเจ็ดสามก็ไร่หนึ่งตกอยู่ที่เจ็ดสิบห้าต้น ไร่หนึ่งประมาณเจ็ดสิบห้าต้นครับผม
อืมฮึ เนี่ยครับ
อันนี้อันนี้คือถี่แล้วนะครับ
สังเกตจากการปลูกได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าเราจะปลูกเองก็ถือว่ายากพอสมควรเพราะว่า มันต้องอาศัยความเข้าใจความ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าชำนาญนิดนึง
ครับผมมันก็เวลาปลูกเราจะมีฟอสเฟต แล้วก็จะมีฟอสเฟต จะมีฟอสเฟตฟอสเฟตนี้เพื่อเป็นสารปรับสภาพดินครับแล้วก็จะมีปุ๋ยรองพื้น แล้วก็ฟูราดาน ไล่ปลวกหรือฆ่าปลวกนิดนึง แล้วจะมียี่สิบสี่เจ็ดเจ็ดของยาร่าเพื่ออ่อยให้รากมันเดินก็ใส่ไม่หลายนะครับประมาณสามสิบกรัมครับต่อต้นยาร่า
อืม ครับ สามสิบกรัมต่อต้น
ครับถ้าเป็นปุ๋ยรองพื้นก็ประมาณหนึ่งกระป๋องนม ฟอสเฟตก็ประมาณครึ่งกระป๋องนมไม่ไม่เกินนะครับ
ถ้าจะจ้างพี่สุขพี่ศักดิ์ปลูกเนี่ยก็คือจ่ายแต่เงินอย่างเดียวเลย
เอ่อรับเฉพาะใกล้บ้านครับภาคเหนือไม่รับครับ
<laughs> โอเค
รับเฉพาะจังหวัดอุดรหนองบัวที่ใกล้บ้านครับผม
อ่าโซนโซนใกล้เคียงนะครับก็สามารถติดต่อที่
ครับผม
พี่ศักดิ์ได้ผมผมผมก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้เสมอนะครับใต้ YouTube ใต้คลิปทุกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พี่ศักดิ์บอกว่าจะ อ่ากะระยะเสร็จตอกหลักไว้แค่นั้นพอแล้วก็จะลงไปแปลงที่สองอยู่นู่น
ครับผม
ครับเสร็จพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าการการปลูกจะเป็นยังไงเนาะอันนั้นขั้นตอนการปลูกเดี๋ยวจะอธิบายให้พี่ศักดิ์อธิบายอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่เกษตรกรบางกลุ่มบางรุ่นอาจจะไม่รู้จักว่าการปลูกยางพันธุ์นี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับพี่ศักดิ์ครับ
ครับผม การปักแนวก็มีอยู่แค่นี้ครับจะมองไปทางทิศทางไหนก็จะเป็นแถวเดียวกันหมดถ้าเราหามุมมันได้หาฉากมันได้ ถึงเราจะปลูกห้าสามหกสามเจ็ดสามทุกแถวก็จะมองไปแถวไหนก็จะเป็นแถวหมดมันจะให้ต่อการทำความสะอาดสวนครับ
โอเค ครับแดดร้อนครับท่านผู้ชมครับขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันในอีกรอบต่อไป
สามแปลงที่มีใบพรบยางถูกต้องที่หัวหน้าเขาออกใบอนุญาตได้ที่หนองคายนะครับในโซนอีสานเหนือมีหนองคายแปลงหนึ่งอุดรแปลงหนึ่งสกลนครแปลงหนึ่งแต่แปลงกิ่งพันธุ์ที่
อุดรอุดรนี่คือของใครของเรา
อ๋อของผมครับอยู่ที่หนองวัวซอครับ
อ๋อครับ
ถ้าแปลงกิ่งตาที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามพรบยางของไทยก็มีแค่สองแปลงที่สกลนครแปลงหนึ่งแล้วก็อุดรแปลงหนึ่งมีแค่สองแปลงครับในโซนอีสานเหนือ
อ่า ครับ ด้วยด้วยความชำนาญของพี่ศักดิ์นี่ก็เนาะว่าว่ากันยาวๆก็คือเป็นคนใต้โดยตรงด้วย อยู่คุกคีกับยางพาราอยู่กับอะไรมา ก็พอสมควรแหละ ไม่งั้นคงมาทำอย่างนี้ไม่ได้
ครับ อ๋ออยู่มาพอประมาณครับคือย้ายมาอยู่ที่อุดรมาหนีวิกฤตหนี วิกฤตเศรษฐกิจกรุงเทพเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แล้วยางพาราของภาคอีสานเรามันบูมช่วงนั้นกี่ยางโลละร้อยสองบาทเออเจ้าของคิดว่าเจ้าของ น่าจะผลิตได้ดีทีแรกก็มาผลิตพันหกร้อยกับสองห้าหนึ่งอืมเป็นพันธุ์ที่ว่าดั้งเดิมมาตอนหลังก็มีสี่ศูนย์แปด อาร์ ไอ ที สี่ศูนย์แปดหรือพันธุ์เฉลิมพระเกียรติตัวนี้ก็เป็นยางชั้นหนึ่งออกกว่าสองห้าหนึ่งออกกว่าหกร้อย
อ่าฮะ
พอปีถัดมาก็ ปีถัดมาเมื่อปลายปีเมื่อปีหกสามนะครับ ก็มี อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ เกิดขึ้นมาใหม่การยางแห่งประเทศไทยดันเป็นยางชั้นหนึ่งก็เป็นโอกาสการขาย
อืม
ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
อีกหลายเท่าตัวครับ
อันนี้อันนี้ข้างๆวิสาหนี่ก็สวนยางนะพันหกร้อยใช่ไหมครับ
ครับไอตัวนี้ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อย หกศูนย์ศูนย์ครับ
อืมขับเข้ามาก็รู้เลยว่าหกร้อย
ครับเพราะว่าถ้าหกร้อยเวลามันเปลี่ยนสีใบมันจะสีแดงครับถ้าเป็น
อ่า
อาร์ ไอ ที สองห้าหนึ่งต้นมันจะบิดนิดนึงครับพวกนี้เวลาเปลี่ยนใบมันจะสีเหลืองครับ
อืมโอเค
เอ็น ดี เอ็น ดี ลงไปก่อนใส่ เอ็นดี
ตอนนี้ตอนนี้ขั้นตอนขุดหลุมเนาะ
ลงไป ครับคนตันคนหลุมใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย
ครับใส่ปุ๋ยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ ใส่ปุ๋ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมพร้อมด้วยฟอสเฟตแล้วก็ฟูราดานครับ
อืม อันนี้เป็นปุ๋ยปุ๋ยอะไรครับนี่
ปุ๋ยรองพื้นครับ
ปุ๋ยรองพื้นปกติเนี่ยนะครับ
ปุ๋ยรองพื้นจะมีมูลสัตว์นี่แหละครับมูลสัตว์
อื ม อันขาวๆนี่คืออะไรครับ
ฟอสเฟตไดโนไมต์ครับ
มันมันทำงานยังไง
เอ่อตัวนี้ปรับสภาพดินดินเป็นกรดทำให้เป็นกลางดินเป็นกลางดินเป็นด่างก็
อืม
ทำให้เป็นกลางคือปรับสภาพดินให้เป็นกลางครับ
ปรับสมดุลให้อยู่ในความเหมาะสมที่จะปลูกได้
ครับ ปุ๋ย รองพื้นก็แค่ช่วย สารอาหารที่ขาดหายไปในดิน พวกมูลสัตว์อะไรพวกนี้แหละครับ แล้วก็จะมี
อืม
ฟูราดานนิดหน่อยที่เป็นเม็ดสีม่วงๆอืมกันปลวก
อ่ากันปลวก
แล้วพอถมดินลงไปได้ครึ่งหนึ่งจะใส่ไอ้พวก ใส่ยาร่ายี่สี่เจ็ดเจ็ด ก็ใส่ไม่หลายครับต้นหนึ่งประมาณหนึ่งช้อนกินข้าว
ครับ อืม
ช่วยช่วยให้อาหารที่มันขาดหายไปในดินครับ
ได้พอสมควรแล้วนะครับก็เยอะอยู่ ก็ครึ่งหนึ่งของของไร่ข้างบนนี้ โอ้หลายหลุมอยู่นะนี่ทีมงานก็กำลังพักกินข้าวครับอยู่โน่น <laughs> พักกินข้าว
แถวหนึ่งประมาณสามสิบหลุมครับ
เออ
แถวหนึ่งประมาณสามสิบหลุมพอไปช่วงกลางมันจะเป็นเหมือนรูปตัวยู ตัวนั้นก็จะเหลือประมาณยี่ ยี่สิบห้าต้นครับ ยี่สิบห้าต้นน่าจะมีอยู่ประมาณสักเจ็ดแถวหนึ่งรวมกันประมาณอยู่ที่เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ถึงแปดร้อยแล้วครับ
ครับ ใกล้ใกล้ละครับคนที่รอชมอยู่ก็ใกล้ละใกล้เข้ามาเรื่อยๆละนะครับ
อ๋อครับ
รอลุ้นกันต่อไปครับ
ตังตังคุยมา เอาแก้วออก ยูทูบ ดีกว่า
ครับมื้อนี้มื้อนี้ต่อนะครับก็คือมื้อนี้เริ่มการปลูกแล้วเพราะว่าดินเฮาชุ่มละตอนนี้ดินเริ่มชุ่มละนะครับนะ
เป็นยาง budding นะคะระบบราก
เอ่ออ่าอ่าอธิบายคำว่ายาง budding ระบบรากนะครับ นี่แหละมันเป็นยังไง
อืมยาง ยาง budding หมายถึงการเลี้ยงจากเม็ดใส่ถุงหรือไม่ก็ต้นกล้าสีเขียวใส่ถุง
อืม
ติดตาคาถุง ติดตาคาถุงครับ
มันเป็นหน่อยเขียวๆเลยเนาะ
ต้นต้นก็ขนาดแจเบอร์สิบนี่แหละครับติดตาเสร็จประมาณหนึ่งเดือนถึงสี่ห้าวันเปิดป้าเทปห้าวันแล้วก็เอาขึ้นมาตั้ง เตรียมปลูกให้ลูกค้าอันนี้ขึ้นมาตั้งได้ประมาณ ห้าวันถึงเจ็ดวันประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับก็
อืม
สามารถปลูกปลูกได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นฉัตรค่ะ
จะแตก
รอให้มาแตกที่แปลงได้เลย
อืมฮึ อืม สังเกตสังเกตสังเกตรากครับรากมันจะออก
จ้ะระบบราก
โอ้รากมันจะออกแบบนี้เนาะ
สุดยอดค่ะ
ระบบรากจะแข็งแรงกว่าตาเขียวช้ำถุงครับ
คือ พูดง่ายๆคือพร้อมเดินลงดินเลยครับอืม
ถูกต้องค่ะ พร้อมจะหากินเลยระบบราก
รากพร้อมหาอาหาร
ครับ เอานี่แหละคือวิธีปลูกก็คือกรีดถุงดำออกเรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ จะปลูกง่ายนะคะ budding ไม่ต้องกลัวเบ้า
อ่า
มัน
แตกค่ะ
มันไม่แตกครับระบบราก
อ่า
จับยกได้เลยสะบัดได้เลยค่ะจะแข็งแรงค่ะ
มันมันมันจะแข็งแรงครับ แต่ถ้าตาเป็นตาเขียวจำถุงอะมัน
ครับ
มันจะหลุดครับถ้ายางหนึ่งฉัด มันจับเลย
ส่วนมากหลายคนที่โทรมาก็จะ เป็นเสียงแหลมๆหน่อยนิดนึงเนี่ยนะครับนี่แหละครับพี่นุ่มพี่นุ่มนี่แหละเมียพี่ศักดิ์นี่แหละพูดกันง่ายๆก็คือเมียนี่แหละครับ
ค่ะ
เออเนี่ย
อ่า
สองคู่สามีภรรยาช่วยกันปลูก
อันนี้ ก็ใส่ใส่ได้ประมาณนี้นะครับใส่ได้ประมาณนี้คือ
อ่า
budding ยางมัน
คือปุ๋ยปุ๋ยรองพื้นนี่เราใส่ไปก่อนแล้วนะคะ
อันนี้คือใส่ของยาร่ายี่สี่เจ็ดเจ็ดครับเพื่อให้ต้นยาง รากมันเดินได้ไวขึ้นต่อยอดได้ไวขึ้นไม่ได้ใส่ใส่เยอะกับต้นหนึ่งประมาณห้าสิบกรัม
อื
ประมาณห้าสิบกรัมไม่เกินหรอกใส่
ห้าสิบกรัมนี่คือหยุมหนึ่งบ้านเราอยู่เนาะ
ครับประมาณครึ่งช้อนกินข้าวไม่เกินครับผม
แม่นค่ะ
อืม
ใส่ประมาณนี้เพื่อให้พอรากมันออกนอก เบ้าดินเดิมของเขาเขามีอาหารการต่อยอดอะไรเจริญ
รอรับอาหารได้เลยค่ะ
เจริญเติบโตได้ดีครับ
อืม
เวลาปลูกก็ถมเท่ากับ เบ้าดินเดิมครับ
เบ้าดินเดิม
เบ้าดินเดิมเวลาเหยียบก็ ค่อยๆเหยียบ
อืม
อย่าเหยียบตรงเบ้านะครับเหยียบรอบๆเบ้า เบ้าดินที่ว่า เบ้าดินของถุงยางครับอ๋อแล้วก็ถมอีกรอบนึง ถมอีกรอบหนึ่งเพื่อ ให้มันเสมอเบ้าดินเดิมครับ
คือ คือพูดง่ายๆไม่ให้มันไปทับตานี้
อ่าไม่ให้มันทับแป้นสีเขียวครับ
แป้นสีเขียวนี่ห้ามเลยห้ามทับเลยเนาะ
ครับผม ถ้าทับแป้นสีเขียวฝนไม่ตกมาสิบห้าวัน
โอเค
ดินพวกนี้จะเกิดความร้อนครับ
อ่า
ตามันจะตายนึ่งครับ ไอ้ต้นนี้ก็อีกสิบห้าวันก็ จะยาวประมาณคืบหนึ่งครับ
มันจะออกจากตรงนี้แหละ
ใช่ครับจัดแรกของสามเก้า
ยาวว่าคืบนี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับประมาณคืบหนึ่ง
อืม
จัดแรกของสามเก้าศูนย์สี่ประมาณคืบหนึ่งแต่จัดที่สองจะยาวขนาดนี้ครับ
อืม
แต่จัดที่สามก็จะอยู่ประมาณไม้ปักแนวนี่แหละครับ
เข้าเอว
จะต่อฉัตรเร็วค่ะ
ครับผม
คนนะคะ ลูกค้าไม่ไม่เคยปลูก
อืม
budding ตาเขียวนะคะเขาก็ไม่มั่นใจเนาะว่ามันจะสามารถปลูกได้เลยไหมกลัวมันตายอะไรแบบนี้ค่ะ คือคือจริง ๆ แล้วอ่ะ budding คือระบบรากมันแข็งแรงอยู่แล้วค่ะ สามารถปลูกได้เป็นแบบตาเขียวไปเลย ไม่จำเป็นต้องรอให้ขึ้นฉัตรค่ะ
อืม ครับ
ความยางเราประกันตายให้ลูกค้าแล้วนะ
ค่ะฟาร์มยางประกันตายให้ค่ะร้อยละสามอยู่แล้ว
อ่าฮะ แต่บางท่านก็จะสงสัยเหมือนเดิมว่า
ใช่ค่ะ
จากเขียวๆนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันขึ้นแน่นอนครับเพราะว่ารับประกันละ ดูจากการปลูกหลายๆแปลงของแกนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาติดตามกันไปเรื่อยๆผมจะมาถ่ายเป็นฉัตรเป็นฉัตรให้ดูว่า อ่าสิบวันสิบห้าวันหรือห้าวันอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับเพื่อเป็นการต่อยอดในการทำธุรกิจนี้นะครับสู้ๆไหมครับทีมงานครับสู้ๆไหม จักเดี๋ยวจักแถวเราพูดนี่พากันปลูก <laughs> ได้หกแถวแล้วครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยนี่ ปลูกไว้อย่าให้ดินท่วมตานะครับเด้อมันบอกว่านี่วิธีการปลูกนี่นี่นี่ดินบ่ท่วมตาสีนอได้กระสร้างหามท่วมตามันสีเขียวเลยครับ อันไม่ไม่นี่เขาก็จะปักไว้จังซี่เห็นป่ะพี่
ปักไว้ถึงปีหน้านั่นแหละครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
จงจนต้นยางมันมันโตเท่าไม้นั่นแหละครับ
อืม
มันถึงจะมองเห็นต้นยางเรา ปักไว้แบบนี้แหละครับ
ก็ คือปักไว้ให้รู้ว่าต้นยางอยู่นี่เนาะ
พอปีหน้ามันโตขึ้นมาเราก็จะได้รู้ว่าตรงนี้เรามีพันยางอยู่
อืม การจะได้ยางมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเด้อครับ
รออยู่หนึ่งปีครับกว่าจะผลิตได้แต่ละต้น
ต้นนี้หนึ่งปีนะคะนี่
คนที่คิดจะปลูกปีหน้านี่คือต้องสั่งไว้แล้วเนาะ
ต้องจองค่ะ
ต้องจองล่วงหน้าครับถ้าเป็นสามเก้า
จองล่วงหน้าไว้เรียบร้อย มันถึงจะได้ปลูกไม่งั้นไม่ได้ปลูก
ถ้าเป็นสามเก้าศูนย์สี่ต้องต้องจองล่วงหน้าเป็นปีครับ
เออเพราะมันต้องไปชำต้องไปเพาะเมล็ดต้อง
ไปเลี้ยงครับ
เลี้ยงต้นนี้หนึ่งปีค่ะ
ติดตาอีก
เลี้ยงต้นนี้ก็หนึ่งปีแล้วค่ะต้นโต
อืม กว่าจะสมบูรณ์แบบก่อนลงปลูก
ค่ะ
ก็อยู่ในระยะเวลาหนึ่งปีจองไว้พอดีครับ
ครับ
คิดไว้เลยใครที่จะปลูกนะครับ แปลงนี้ก็ขอให้เป็นวิทยาทานแก่ชาวเกษตรสวนยางนี่แหละ พันธุ์ใหม่ของเรานะครับ RRIT สามเก้าศูนย์สี่ เหมือนเดิมยังไม่จบเวอร์ชัน <coughs> ยิ่งมีน้ำอย่างนี้ยิ่งดีเลยใช่ไหมครับ
ครับ มาเลย ถ้ามีน้ำอยู่ในหลุมเราก็เอาดินใส่ลงไปเราต้นยาง ถุงยางค่อยๆกดลงไปให้เสมอกับเบ้าดินเดิมครับ
อืม
ห้ามท่วมแป้นตาสีเขียว ถ้าท่วมแป้นตาสีเขียว มันจะเกิดปัญหาถ้าแดดออก ถ้าแดดออกหลายๆ
คืออันนี้คือเราใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วเนาะหนุ่มเนาะ
ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ใส่ปุ๋ยรองพื้นปุ๋ยกระดานฟอสเฟต สารปรับสภาพดิน อันนี้ให้อาหารเล็กน้อย
สังเกตว่าดินวันนี้เดินไปนุ่มนะ
ครับไม่ร้อนเหมือนวันก่อน
<laughs> วันที่มามาแรกเสียงจอบนี่ดังปัง
เนี่ย
ในทวนทวนเหรอ
หนุ่มเนี่ยอันเนี้ยถ้าถ้าถ้ามีน้ำแบบนี้
เออ
ต้องต้องเอาดินใส่ไปเลยครับค่อยๆใส่มัน
อ่าดินใส่ไปก่อน
อ่าดินใส่เลยครับเดี๋ยวดูว่าถ้ามีน้ำไม่ใช่ปลูกไม่ได้บัดดิ้งปลูกได้นะแต่ถ้าตาเขียวจำถุงไม่ได้เบ้าดินแตกหมด
อ่า กด
นุ่ม
อ่า
ลงเลยค่ะกดลงแบบนี้เลยค่ะ
กดลงไปเลยครับ อ่าน่ะพอดีแล้วครับ
กดลงไป อ๋อกดลงไปเลย
จะไม่เบ้าจะไม่แตกเลยนะคะ
ไม่ต้องไปกลัวแตกเลยนะ
ไม่ต้องไม่กลัวครับ
ใช่ค่ะ
บางคน
เอาดิน
แต่
บางคนกลัว
แต่ก่อนเอาเอาเอาพวกสัตว์ไปมันจะเอาแนบศอกลงไปเลยนะเออเลยยก
อ่าใช่ค่ะใช่
ครับ
แขนแนบศอกนี่
ถ้าถ้าเป็นตาเขียวจำถุงต้องทำแบบนั้นครับ
อืม อันนี้ถมรอบแรก รอบที่สองคนเหยียบเน้นๆ โอ้น้ำดีน้ำดี มีทุกหลุม ปวกไม่มีนะครับ
ไม่มีครับปลวก ปลวกน้อยแปลงนี้ ถ้ามีน้ำปุ๋ยอย่าใส่เยอะนะครับ มันละลายไวมันกินไม่ทันครับ
คิดไว้นานแต่ไม่ได้ทำสักที
ครับ
จนกระทั่งวันนี้สำเร็จแล้วได้ลงหลุมแล้วสักทีหนึ่ง
เมื่อก่อนเหมาปลูกปีนึงเป็นร้อยไร่ทุกวันนี้เหลือแต่ของของน้องแล้วก็ของข้าราชการบำนาญสามแปลงที่รับปลูกให้ปีนี้
อืม
เขาไม่ทันค่ะ
สำหรับคนที่ไม่มีเวลาปลูกจริงๆ สามแปลงปีนี้
เขาไม่ทัน เรานะไม่ทัน
เราเอาไม่ทัน
<laughs> ตอนนี้เพาะกล้าจนได้ออกรถใหม่แล้วนี่ แต่ยังไม่มีเงินส่งใช่ไหมครับ
ครับ
ยังค่ะ
รอ
ก็
รอ
ลูกค้าอยู่
ก็
ลูกค้านี่แหละ
นี่เลยครับ
ก็จนกว่าจนกว่าจะปลูกหมดเนี่ยเนาะ
ค่ะจองกันเยอะๆค่ะ
หาค่างวดเดี๋ยวครับ
วัน
นี่และเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ ที่น่าสนใจไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ มีงานให้แรงงานทำด้วย
เป็นการกระจายรายได้ครับ
กระจายรายได้ หลายชีวิตอยู่นะครับหลายชีวิตอยู่
ที่มาที่มาที่นี่แค่นี้ที่อยู่ที่บ้านก็ที่
อ่า
ติดตายางอีก
ติดตายางก็ อีกหก
อ่า
หกคนค่ะ
คนครับ
ติดตายางอยู่นั่นหกคนมานี่ห้าคน <laughs> ใช้แรงงานเยอะพอสมควร
แรงงานวันหนึ่งก็ประมาณสิบคนครับ
อ่า
เอาดินลงค่ะ ดินลงแล้วกระดันลงเลยแม่แก้ว
ได้
ลงมาลง
นะ
สูบน้ำออกครับเอาพญานาคสูบออกรถ <laughs>
ผมผมลงไปเลย เออ เอออันนี้ มันเป็นดินแบบนี้ไหมแก้ว โอ้เอาลงเลยเหรอนี่ เออลงมาเลยเหรอนี่
ก็นะครับทีมงานวันนี้ก็น่าจะได้เป็นการเห็นหน้าในคลิปนี้ คือวันสุดท้ายในการปลูกนี่แหละเพราะว่าต่อไปก็จะได้มาติดตามพวกการเติบโตนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็จะจบคลิปเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างสนุกสนานลาไปด้วยคลิปนี้แล้วก็มาต่อกันที่การเจริญเติบ
เยี่ยวพวกเราสู้ๆกันไปได้
โอ้ทีมงานนี่สุดยอดมากเลยครับผม
แก้วมึงทำหน้าสวยๆไหมเมื่อกี้
มาติดตามกันครับว่าหลังจากนั้นประมาณสามวัน สามวันถึงสี่วันนะครับมันก็ เริ่มโผล่ แตกยอดออกมาครับ แตกยอดออกมาลักษณะนี้ ก็เดี๋ยวเทียบด้วยนิ้วมือก็สิประมาณนี้ครับ แตกยอดออกมาเรียบร้อย เนาะคือมาติดตามเบิ่งครับเพราะว่า มันเป็น กิ่งพันธุ์ติดตาเนาะแบบใส่ระบบรากครับผมทันท่านนะครับนี่หลังจากนั้นประมาณได้สิบมือครับ ประมาณสิบมือ ชัดแรกขึ้นมาแล้วได้ประมาณนี้ครับมันแทงออกมาเองอัตโนมัติเลยครับ เนี่ยครับ ค่ายขอสงสัยนะครับปลูกได้จริงนะครับ ก็ ติดตามไปเรื่อยๆครับประมาณสิบมือเนี่ยประสิบมือสิบมือหรือสิบกว่ามือครับก็ขึ้นทุกตานะครับ ถือว่าขึ้นทุกตานะ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ สุดยอดเลย <coughs> มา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 อีละ นี่ขึ้นทุกตาครับขึ้นทุกตา อ่า แต่ว่ามันสิมีลักษณะตาแก่ๆบ่แน่ใจว่ามันเป็นหยัง นี่ครับยังยังบ่ออก สังเกตว่ายังบ่ออก ส่วนหน่อย ก็เดี๋ยวเป็นหน้าที่ในการสามเนาะ นี่ครับ ยอดออกมาแล้วดีโอ้ดีใจแห้ง ดีใจดีใจครับ ยางพาราสามสามศูนย์สี่ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ไม่แหละครับเว้าผิดเว้าผิด ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วหนึ่งฉัดหนึ่งฉัดโผล่ขึ้นมาแล้วครับ ดีใจมาก